เริ่ม
นี่นะฮะหลังจากที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าปี 2023 เนี่ยนะครับ เราจะทำอะไรบ้างเนาะซึ่งหนึ่งในเป้าหมายของเราก็คือภายในปีนี้นะฮะเราอยากจะมีน้ำหนักเนี่ยผมเนี่ยนะฟ้าเนี่ยอยากจะมีน้ำหนัก ต่ำกว่า 75 เอาล่ะนะครับซึ่งการลดน้ำหนักของใครหลายๆคนนี่มันเป็นเรื่องที่ยากนะซึ่งของฟ้าเองก็เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องที่ยากทำมาแล้วหลายครั้งสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเคยหนักสุด100โลนะ100มา104โล105โลด้วยซ้ำลดลงไปเหลือ80แล้วก็น้ำหนักขึ้นมาเป็น95ลดลงไปเหลือ80และปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจาก80นี้ขึ้นมาเท่าไหร่แหละแต่มั่นใจว่าขึ้นแน่นอนเพราะ ตัวฟูแล้ว นะฮะก็เดี๋ยวเรามาเซตกันเลยถือว่าวันนี้ เป็นวันเริ่มต้นใครที่สนใจจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหรือว่าลดน้ำหนักก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับรู้สึกว่าครั้งนี้เราจะทำเป็น mission ที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะรู้สึกว่าน้ำหนัก75ครั้งล่าสุดนี้น่าจะมัธยมอ่ะม.ปลายอ่ะ หลังจากนั้นก็คือพุ่งเลยพุ่งเป็นกราฟปุ๊บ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 ขึ้นไปเลยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยอยากเห็นเลข7อีกครั้งหนึ่งไม่เห็นเลข7มานานละนะครับแล้วก็ไป75เลยอยากลองเปลี่ยนไซส์กางเกงเปลี่ยน อะไรดูเอาละ นะครับอันดับแรกให้ดูสัดส่วนก่อนละกันว่าก่อนเริ่มออกกำลังกายครั้งนี้เนี่ยสัดส่วนเป็นยังไงไม่ได้วัดนะจริงๆมีสายวัดแหละ นะครับแต่ว่าให้ดูคร่าวๆก็พอเนาะ มาเริ่มจากส่วนแขนก่อน นี่ก็จริงๆคืออยากจะ เล่นกล้ามแขนแค่พอประมาณไม่ได้อยากให้กล้ามแขนมันใหญ่รู้สึกว่าเราอยากเป็นคนตัวบอบบางมากกว่าเป็นคนตัวหนาๆอะไรอย่างนี้นะ รู้สึกว่าอยากได้แบบ นักฟุตบอลมากกว่านักอเมริกันฟุตบอลนึกภาพออกไหม ประมาณนั้นอันนี้ให้ดูแขนก่อนอันนี้คือก่อนเริ่ม นี่ยังไม่ได้เบ่งกล้ามนะอันนี้คือเบ่งปุ๊บ
มันก็ยังพอหลงเหลือจากของเก่าอยู่บ้าง
เหรอนี่คือไม่มันแทบไม่มีริ้ว
เลี้ยวเดิมละ
เดิมแล้วนะปกติมันจะมีร่องเป็นกล้ามวิ่งขึ้นมาใช่ไหมไม่มีแล้วดูดิ
ใช่ใช่ใช่
นี่
นิดหน่อยเหรอนิดหน่อย
อันนี้คือ ส่วนข้างหน้าเราไปข้างหลัง ปุ๊บ มีไหม
มีร่องนิดนึงอ่ะ
นิดเดียว
นิด
คือ
มันหายไปแล้วอ่ะ
มันหายไปแล้วล่ะ
ตอนนั้นมันเยอะกว่านี้
นี่แคนนอนบอลกับแขนข้าง ปุ๊บ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่ค่อยนะนี่ข้างขวา นี่ข้างซ้าย มีไหมไม่มีแหละจิ้มไปก็นิ่มแล้ว <laughs> อย่างกระจิ้มมัชเมลโล่เลยเอาละ
พุงอ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นส่วน พุง นี่ข้างหน้าให้ดูก่อน
พุงเริ่มเพล นิดหน่อย
นี่เห็นไหม อันนี้ข้างข้างเห็นไหมมีเอวละ ไม่ใช่ LS นะ
ห่วง
นี่แหละอันนี้คือข้างข้างข้างหน้าต่อไปข้างข้าง เห็นไหม
ยังไม่ถึงกับหย่อนเท่าตอนที่น้ำหนักเยอะมากๆแต่ก็ตึงเต่งตึงเต่งตึงละเออมาเป็นก้อน
มาละแต่มันมาเป็นก้อนละ นี่ข้างหลัง
ข้างหลังก็เป็นห่วงเป็นชั้นนะเป็น
ชัดไหม นี่นะ ขา ให้ดูน่องก่อนก็ได้น่อง
น่องเหรอน่องไม่เห็นกล้ามน่องแล้วอะ
ไม่เห็นกล้ามน่องแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนแรกมันเห็นอะ
โอเคนี่นะ ต่อมาข้างๆฮึบ
ข้างๆยังพอเห็นบ้าง นิดหน่อย แต่เมื่อก่อนตอนนั้นน่ะเห็นเยอะกว่านี้
โอเคต่อไป ต้นขา ฮึบ
โอ้หายากแล้วนิ่มละ
โอ้โห
<laughs> ย้อยแล้วอะ
ดูก่อน
ย้อยมากเลย
นี่
เด้งเป็นอะไรแหละเจลลี่เลยอะ
มันเหมือนแบบเหมือนอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ยเป็นโอ้โหดูดิ
เหลวเปรี้ยวอะ
ภาพมันอัดไม่น่าดูซะหน่อยนะฮะเอาละนี่นะ นี่ สองข้าง
อือฮะ
ประมาณนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักดูว่า ตอนนี้เท่าไหร่
เท่าไหร
นะครับเดี๋ยวอันนี้ด้วยก่อนชั่ง
เปิด
เราจะ ไอ้เนี้ยมันเป็นเหมือนเครื่องชั่งดิจิตอลเนาะมันก็จะแบบสามารถเข้าไปดูนะ
ผูกแอปได้
ผูกแอปได้นี่อันนี้ก็คือเราเข้าแอปมาละก็จะเป็นแอปที่เชื่อมอยู่กับ เครื่องชั่งน้ำหนักนะฮะเดี๋ยวเราวางไว้แล้วก็เดี๋ยวดูว่า ผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง โอเคเอาละนี่ เห็นไหมมาที่แอปนี้แล้ว 84.75 กิโล ซึ่งเราสามารถดู ค่าอื่นๆแต่ว่าค่าพวกนี้ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหนนะอย่างเนี้ยน้ำหนัก
อืม ตรง
เห็นป่ะมันก็จะเป็นมันจะมีค่าบอกอยู่ว่าเราแบบอยู่ แบบน้ำหนักเกินหรือ
body fat
body fat เราเท่าไหร่กล้ามเนื้อ มวลกล้ามเนื้อเราเท่าไหร่นะครับแล้วก็พวก ไขมันข้างใน น้ำหรือว่ากระดูกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แต่หลักๆเราก็เอาไว้ชั่งน้ำหนักนี่แหละ ไอ้ค่าพวกเนี้ย มันก็เชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้างสุดท้ายก็
อยู่ที่
นั่นแหละก็คือเราดูร่างกายของเราเป็นหลักแล้วเราก็ไปตรวจสุขภาพเอา ถ้าสมมุติว่า มันเห็นชัดเจนว่าพุงลดลงกล้ามเนื้อเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคละที่เหลือสุขภาพภายในอะไรอย่างเงี้ยอวัยวะภายในก็ไปหาหมอไปตรวจสุขภาพเป็นปีๆเอาดีกว่าเนาะอ่ะก็เดี๋ยวให้พี่กวางชั่งน้ำหนักบ้างนะครับดูซิว่าตอนนี้เท่าไหร่จะได้เริ่มไปพร้อมๆกันนะฮะ56ก่อนหน้านี้เท่าไหร่เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้ว
52
52ก็คือโอเคเดี๋ยวจะได้กลับไป ลดพร้อมๆกัน นะ โอเค
เสื้อผ้ามันก็ยังใส่ได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่กระชับอะ เสื้อผ้าที่แบบเอาเข้าอะตอน52อะ เออมันก็ใส่ได้อยู่
มันยังไม่แน่นเนาะ
ไม่แน่
เดี๋ยววันนี้ว่าน่าจะไปนวดซะหน่อยเพราะว่า รู้สึกร่างกายมันแข็งทื่อไปหมดแล้วตอนนี้นะฮะ ไปเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะฮะสำหรับใครที่ตั้งใจไว้ว่าจะลดน้ำหนักจริงๆจังๆเนี่ยก็เริ่มต้นไปเลยนี่ก็ว่าจะทำไปเรื่อยๆ นะครับจนกว่าจะถึงเป้าหมายเลย75ถ้าได้ไป74 73 72ก็ยิ่งดีเลยนะครับจะได้หุ่นดี ไปสู้ไปพร้อมกัน
เป็นไงบ้างคะนวดเสร็จแล้ว
อันนี้นวดเสร็จแล้วฮะกำลังจะกลับ
<laughs> ดูได้ ทำไมเดินแบบนั้น ทำไมเดินแบบนั้นคะเนี่ย
คุณพี่ถามว่า ปกตินวดหนักไหมคะ เราก็เลยแบบว่า
หนักแน่นไหม
อยากจะคลายเส้นเนาะหนักครับ นี่แหละฮะ
<laughs>
โดนเหมือนโดน แบบ เหมือนโดนกระทืบเลยครับ <laughs>
<laughs>
โอ้ยสุดยอด เบาเลย
หมายถึงอะไร
<laughs> ฮะ
อะไรเบา
พลังงานเนี่ยเบาหายผิวไปเลย
<laughs>
เขาเหยียบไงเขาเหยียบแล้วเขาก็เหมือนเอาเล็บเอานิ้วอะ
อ๋อเขาเหยียบ ส้นนิ้ว
จิกลงไปในตรงระหว่างน่องกับหน้าแข้งอะมันก็เลย เจ็บนิดหน่อยไม่นิดแต่ก็กระเพกเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าโดยรวมถือว่ายอดเยี่ยมฮะ มีจุดนี้แหละที่รู้สึกช้ำๆ <laughs> แต่จุดอื่นโอเคเคลียร์รู้สึกเลือดลมไหลดี
<laughs> แต่จุดอื่นก็โอเคเลย แต่จุดนี้
แต่จุดเนี่ยไอ้น่องขวาเนี่ยโอ้โห เหมือนโดนเค้นเหมือนโดนเค้น
โดนเค้นนะดิเราก็โดนตรงน่องอ่ะ เพราะบอกว่าขาตึงมากเลยค่ะ
ใช่ๆเขาบอกว่าตึงขาก็ตึงตึงตึงเลย
<chuckles> ตึงเปี้ยเลยอ่ะ <chuckles>
ตึงเลยตัวตึงเลยตอนนี้
ก็คือ ไม่สามารถเอามือแตะเท้าได้ตอนนี้
อู้
เพราะขาตึง
วันนี้พระจันทร์สวยดีเนาะ
พระเจ้าเสียมาตั้งนานแล้ว
<laughs> เฮ้ยสวยจริงกลม
<giggles> กลมบ้องเลยนี่
บล็อกเลยนั่นน่ะ
เห็นไหมน่ะน่ะเออ
ไป กลับบ้าน
ไม่เอาของไปคืนก่อน
โอเค แต่ว่า
เอ้ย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 เรามีอะไรจะบอก
อะไรเอ่ย
เราซื้อเครื่อง IPL อะเลเซอร์เองอะเลเซอร์เย็นอะ
เลเซอร์อะไรอะ
เลเซอร์ขนจุกแร้
เลเซอร์ขนจักรแร้
เออต่อมาจากเพื่อนต่อมาจากเพื่อน
เครื่องละเท่าไหร่เนี่ย อ๋อซื้อต่อเท่าไหร่
ใช่เพื่อนใช้ไปแค่ไม่กี่ช็อตเองอะมัน900,000ช็อตอะ999,999ใช่ไหม
เออ
เพื่อนใช้ไปเหลือ999,720ช็อตอะ
อ๋อ โอ้ยเหมือนจะเป็นไข้เลยว่ะ
เดี๋ยว ไข่แตกแน่
เออนวด ถึงทีไรนะไข้แตกทุกทีเลย
แต่ว่าพอหายไข้ก็เป็นไง
สบาย
โล่ง
แต่ว่าพยายามจะไม่
ไม่ไข้แตกค่ะ
ไม่ใช่ไม่แบบ ไม่ทำให้ตัวเองเส้นยึดอะ
ใช่ใช่
จะพยายามยืดเส้นตัวเอง
บ
บ่อย่
อยๆปกติเราก็ออกกำลังกายกันแล้วก็ stretching
ๆปกติอะเราจะยืดกล้ามเนื้อเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่ามีนี่แหละ 2-3 เดือนหลังมานี่แหละที่ไม่ค่อยได้ยืดอะมันก็เลยยึด
ไม่มีเวลาเลย แล้วก็ไปออกกำลังไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ไปวิ่งไปเล่นกีฬาไปอะไรแบบหนักๆด้วย
เราไม่ค่อยได้ยืดไงแบบเตะบอลก็ไม่ได้ยืดเส้น
ไม่ได้ยืดเลย ไปวิ่งก็ไม่ได้ยืดเส้น
วิ่งก็ไม่เคยวอร์มไม่เคยยืดเส้น
เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ทำงานใช่ไหมพอถึงคิวนักกีฬาครูทีไรปุ๊บวิ่งปั๊บเลยเหมือนกันก็เลยตึงไปหมดทั้งตัวเลยจ้ะ
ไปหาอะไรกินดีกว่าวะ
เดี๋ยวซ้ายไปเลย เดี๋ยวมารีวิวเครื่องนั้น
โอเค
ว่าเป็นสได
ไปเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
แล้ว